สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนากลางประพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะกับ BGRIM เผยกำไรไตรมาสที่หนึ่งปีหกสามทรุด แปดสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหตุขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง แปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาท บริษัท BGRIM พาวเวอร์ จำกัดมหาชนหรือ BGRIM เปิดเผยว่าไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทมีกำไรสุทธิ แปดสิบจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาท ลดลง แปดสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสที่หนึ่งปีหกสอง มีกำไร ห้าร้อยสามสิบสองจุดสี่ศูนย์ ล้านบาท สำหรับไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำไรสุทธิได้รับผลกระทบจากค่าใช้จ่ายที่ไม่เป็นตัวเงิน และไม่กระทบกระแสเงินสด สอง รายการได้แก่หนึ่ง ผลขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง จำนวน แปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาท ซึ่งเป็นรายการที่ไม่ใช่เงินสด เกิดจากหนี้สินสุทธิและเจ้าหนี้คงค้างจ่ายที่เป็นสกุลดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่สกุลเงินบาทและดองเวียดนามอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในช่วงเวลาดังกล่าวโดยหนี้สินที่เป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐได้ถูกจัดสัดส่วนให้สอดคล้องกับรายได้ในส่วนที่เชื่อมโยงกับสกุลดอลลาร์สหรัฐเพื่อการบริหารความเสี่ยงหรือที่เรียกว่า Natural Hedge และ สอง รายการที่ไม่ใช่เงินสดอีก เก้าสิบแปด ล้านบาท จากการคิดลดมูลค่าเจ้าหนี้ค่าก่อสร้างตามมาตรฐานบัญชี ดังนั้นกำไรสุทธิและกำไรสุทธิส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่จึงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท และ แปดสิบเอ็ด ล้านบาทตามลำดับ มาต่อกันที่ EGCO เผยไตรมาสที่หนึ่งปีหกสาม พลิกขาดทุน สี่ร้อยสิบสามจุดสามหก ล้านบาท ระบุมีกำไรจากการดำเนินงานลดลง หลังธุรกิจผลิตไฟฟ้าลดลง บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนหรือ EGCO รายงานผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งปีหกสาม มีผลขาดทุนสุทธิ สี่ร้อยสิบสามจุดสามหก ล้านบาท เทียบกับไตรมาสที่หนึ่งปีหกสอง มีกำไรสุทธิ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท EGCO ระบุว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทมีกำไรจากการดำเนินงานจำนวน สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ลดลงเมื่อเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน ห้าร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท โดยธุรกิจผลิตไฟฟ้าลดลงจำนวน ห้าร้อยหกสิบสอง ล้านบาท และธุรกิจอื่นเพิ่มขึ้นจำนวน สี่ ล้านบาทณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทมีโรงไฟฟ้าที่เดินเครื่องแล้วจำนวน ยี่สิบแปด แห่ง คิดเป็นกำลังการผลิตตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าตามสัดส่วนการถือหุ้นรวม ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมกะวัตต์ และมีโครงการที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างจำนวน สอง แห่ง คิดเป็นกำลังการผลิตตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าตามสัดส่วนการถือหุ้นรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เมกะวัตต์ และ BCP แจงไตรมาสที่หนึ่งปีหกสาม ขาดทุนอ่วม สี่จุดหกหก พันล้านบาท เหตุโควิด สิบเก้า กระทบ สงครามราคาน้ำมันป่วน บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือ BCP เปิดเผยว่าผลการดำเนินงานสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทและบริษัทย่อยมีรายได้จากการขายและการให้บริการ สี่หมื่ มื่นสามพันเจ็ดสิบ ล้านบาท และมี อี บิทดา ลบ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาท แต่มี Operating อี บิทดา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท และมีผลขาดทุนสุทธิ สี่พันสามร้อยสิบหก ล้านบาท โดยส่วนที่เป็นของส่วนได้ส่วนเสียที่ไม่มีอำนาจควบคุม หรือ Non-Controlling Interest สามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท คงเหลือขาดทุนสุทธิส่วนที่เป็นของบริษัทใหญ่ สี่พันหกร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็นขาดทุนต่อหุ้น สามจุดสี่เก้า บาทสำหรับผลดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มบริษัทได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกเป็นวงกว้าง กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่งเป็นปัจจัยกดดันราคาน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปให้ปรับตัวลดลง เนื่องจากอุปสงค์การใช้น้ำมันเชื้อเพลิงทั่วโลกลดลง ประกอบกับการประชุมกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปกและพันธมิตร ไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องการลดการผลิตน้ำมันได้ กดดันกดดันราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงในช่วงปลายไตรมาส นอกจากนี้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย ทำให้ความต้องการใช้น้ำมันลดลง ส่งผลให้ผลประกอบการของทั้งอุตสาหกรรมโรงกลั่นน้ำมันปรับตัวลดลงค่ะ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะ สำหรับวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ